วันนี้นะคะพีชจะพาเพื่อนๆนะคะไปนะคะไปที่นะคะตรอการตรวจรถยนต์นะคะเพราะว่านะคะที่ขนส่งพัทยานะเป็นเขตเรดโซนนะคะยุคโควิดเนาะซึ่งปิดทำการนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปสถานีย่อยตรอเพื่อที่เขานะจะส่งเอกสารไปที่จังหวัดอื่นนะในการต่อภาษีพรบต่างๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
แล้ว เตรียมทดสอบเบรกหน้า เตรียมตั้งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักรถเรียบร้อยแล้ว เตรียมทดสอบเบรก เหยียบเบรก
โอ้
ทดสอบเบรกเรียบร้อยแล้ว เตรียมทดสอบเบรกหลัง เคลื่อนรถไปข้างหน้า เตรียมชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักรถเรียบร้อยแล้ว เตรียมทดสอบเบรกหลัง เหยียบเบรก ทดสอบเบรกเรียบร้อยแล้ว เตรียมทดสอบเบรกมือ ดึงเบรกมือ
โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> อ่ะบอสใหญ่ไปแล้ว <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาแล้วเดี๋ยวรอนะคะ รอเล่มอีกประมาณ3 วันนะ เดี๋ยววันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยค่อยไปรับนะคะนะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ที่นั่นนะก็รับมีรับมอไซค์นะคะ รถ chopper รถยนต์อะไรเงี้ยนะคะเขาก็รับหมดนะ เพราะฉะนั้นนะในช่วงเขาเรียกว่าช่วงโควิดเนาะล็อกดาวน์ของเราเป็นเขต red zone เนาะพัทยาบางละมุงเนาะชลบุรีก็นะคะให้เจ้าหน้าที่เขาเอาไปต่อที่จังหวัดอื่นนะสาเหตุที่ทำไว้นะคะพอดีบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่รอให้เปิดก่อนแล้วก็ ค่อยไปต่อนะคะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะเวลาที่เขาเรียกว่า หูอื้อ <laughs> เวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะคะตำรวจเขาก็ไม่ได้มาดูเนาะว่าเอ้ยของคุณอ่ะพรบขาดแล้วนะเขาไม่ได้คิดนะว่าเอ้ยมันล็อกดาวน์เราไม่สามารถไปต่อได้นะเพราะฉะนั้นเขาก็ จะปรับคุณนะคะในการที่ ทะเบียนขาดเล่มขาดอะไรอย่างนี้นะคะไม่ต่อภาษีเนี่ยเขาก็จะ มีการ ตัวพีชไม่แน่ใจนะว่าเขาปรับเท่าไหร่แต่มีการปรับนะในการที่เกิดอุบัติเหตุเนาะมันก็จะปรับว่าคุณอะไม่ต่อภาษีไม่ต่อพรบนะคะแล้วก็ ส่วนเรื่องประกันเนี่ยก็แล้วแต่กรณีเนาะว่าเราซื้อประกันอะไรอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเรา ไม่มีประกัน นะประกันชั้นหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถเคลมของประกันของ insurance ของที่เขากำหนดมาให้เราจ่ายถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยนะคะก็จะประมาณ600กว่าบาทนะแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็300กว่าบาทเหมือนกันนะก็จะมีราคาที่เนี่ยเขาก็มีความคุ้มครองของเขาอยู่ตอนนั้นนะ มอไซค์ที่สามีเกิดอุบัติเหตุเนาะเขาคุ้มครองสูงสุดนะ 30,000 บาทในการ เบิกค่าใช้จ่ายอะไรนี่แหละนะถ้าเป็นของมอเตอร์ไซค์นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะวันนี้ก็เอามาแบบ สนุกสนุกกันแล้วก็มาเป็นแบบ ความรู้ให้ทุกคนด้วยนะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามบ๊ายบายค่ะ